ลำโพงจาก MUZEN ทุกรุ่นมา unbox ให้ดู สวัสดีครับ พบกับรายการร้อยล้านวิวครับ รายการที่จะมารีวิวสินค้านะครับที่อยู่ในร้าน BaNANA ไม่ว่าสินค้าในร้าน BaNANA เนี่ยนะครับจะมีกี่ร้อยกี่ล้านกี่พันชิ้นเนี่ยนะครับเราก็จะหยิบตัวที่น่าสนใจเอามาเล่าเอามารีวิวให้ฟังรวมถึง unbox ให้ดูด้วยในรายการร้อยล้านวิวแบบนี้นะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยนะครับใกล้วันวาเลนไทน์เข้ามาทุกทีแล้วล่ะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังหาของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนนะครับวันนี้เราได้จัดลำโพงจาก MUZEN ทุกรุ่นมา unbox ให้ดูเผื่อใครนะครับที่กำลังหาของขวัญวาเลนไทน์ให้กับแฟนเชื่อว่าคุณจะต้องได้ของขวัญให้กับแฟนน่ารักน่ารักอย่างแน่นอนครับติดตามชมกันให้ดีครับก่อนที่เราจะไปเริ่ม unbox กันนะครับเรามาดูราคากันก่อนดีกว่านะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีราคาอะไรยังไงบ้างเนาะสำหรับ MUZEN BUTTON นะครับรุ่นเล็กสุดตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าขยับขึ้นมาหน่อยเป็น MUZEN OTR Metal ตัวนี้นะครับแล้วก็ OTR Wood ตัวนี้ราคาเท่ากันจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับขยับมาหน่อยเป็นรุ่นใหญ่ๆนะครับ MUZEN Utopia Wood จะราคาอยู่ที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้จะมีสีเดียวคือสีนี้เลยคือ Walnut Wood แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ MUZEN WILD MINI นะครับราคาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือตัวสีดำเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวสีดำเนี่ยจะได้อุปกรณ์เสริมเยอะกว่านะครับทีนี้เราไป unbox กันเลยครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกครับกับ MUZEN BUTTON รุ่นนี้นะครับต้องบอกว่ามีถึง ห้า สีด้วยกันนะครับเป็นสีแนว two-tone สวยงามมากทุกสี แต่สีที่เรานำมา unbox วันนี้นะครับคือสีแดงอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับนี่ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นธีมแบบอวกาศเปิดมาครับเปิดมาแล้วก็จะเจอตัวลำโพงก่อนเลยนะครับเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างเราก็จะเจออ่านี่เป็นแคตตาล็อกลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงแบบไหนตัวนี้เป็นคู่มือการใช้งานเนาะอ่าใส่ถุงกันชื้นมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักใครที่ชอบตกแต่งก็อันนี้ก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่น่ารักน่ารักและสายชาร์จล่ะสายชาร์จอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ครับอ่านี่สายชาร์จนะครับสายชาร์จเป็น micro ยู เอส บี เนาะ to ยู เอส บี นี่นะครับเป็นสายชาร์จแบบถักสายเอาไว้ห้อยนะครับเรามาเริ่มดูตัวลำโพงกันบ้างดีกว่าเนาะตัวลำโพงนะครับออกแบบมาได้มีขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับวัสดุที่ใช้เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ออกแบบมาเนี่ยคล้ายๆกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงสมัยก่อนที่ผสมกับวิทยุรุ่นเก่าๆด้านหลังก็สัญลักษณ์ของ MUZEN นะครับมีข้อมูลสินค้านะครับแบตเตอรี่อ่าสี่ร้อย แอมป์นี่นะฮะด้านบนก็มีสายคล้องนะครับสายที่เขาแถมมาเนี่ยอุปกรณ์เสริมเนี่ยคล้องเข้าไปแล้วก็พกพาได้สะดวกสบายนะครับตรงนี้ก็เป็นปุ่ม volume ปรับขึ้นปรับลงได้สบายและตรงนี้ก็เล่นเพลงถัดไปนะฮะแล้วก็เล่นเพลงก่อนหน้านี้แล้วก็ปุ่ม power on ตัวนี้ก็เปิดเพื่อเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ นี่พอเปิดปุ๊บ มันก็จะเชื่อมต่อบลูทูธอัตโนมัติ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับ ก็เสียงก็จะออกมาตรงนี้เนาะ สีสันสดใสงดงามนะครับ เป็นสีเขียวตัดกับสีแดงแล้วก็สีทอง ทีนี้เรามาลองคุณภาพเสียงกันบ้างดีกว่า ถ้าเกิดเป็นเพลงที่มีเสียงร้องเนี่ยนะครับ เสียงก็จะออกมาเด่นมากๆ ในเรื่องของเสียงร้องแล้วก็เสียงกลาง แต่เสียงเบสจะได้ประมาณนึง ลำโพงมันเล็กอะครับ เปิดดังสุดค่อนข้างที่จะดังมากๆ ดีเกินตัวสำหรับลำโพงเล็ก ๆ เป็นลำโพงที่ดีทั้งดีไซน์ แล้วก็เรื่องเสียงด้วยนะครับ สรุปแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้นี่ก็เป็นลำโพงที่มีขนาดจิ๋วนะครับ แล้วก็พกพาได้สะดวกสบายนะครับ สามารถติดตัวเราไปได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก สวยงามทุกสี และรุ่นต่อไปที่เราจะ unbox กันนะครับ ก็คือ MUZEN OTR Metal นะครับ ตัว Metal เนี่ยจะมี สอง ตัวนะครับ ตัวที่เป็น Metal ปกติเนาะ แล้วก็ตัวที่เป็น Wood นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว Metal ปกตินะครับ อย่างที่ผมบอกตัวนี้มีถึง เจ็ด สีด้วยกัน แต่สีที่เราเอามารีวิวนะครับคือสีเขียวมาในรูปแบบของกระเป๋าใส่เอกสารสมัยก่อนเลยนะ สวยงามมากนะครับ เปิดแบบนี้นะนะครับ แล้วก็มีสายหนังนะครับให้หิ้วด้านหลังนะครับ มีข้อมูลสินค้ากระเป๋าอย่างกับกระเป๋าของทหารเลยเห็นไหมมีแบบรหัสอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้สายหนังเอาไว้หิ้วของตัวลำโพงนะครับ ได้สะดวกสบายอีกด้วยนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าแบบหนังทั้งหมดเลยนะครับคล้ายๆกับกระเป๋ากล้องเลยอะทีนี้เรามาดูไปทีละตัวดีกว่าเนาะตัวนี้เปิดออกมาเราจะเจอตัวลำโพงก่อนเลยนะครับ หยิบตัวลำโพงออกมาซิเราก็จะเจอของด้านในนะครับที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแคตตาล็อกที่เป็นธีมของตัวนี้นะ On the Road นี่ Woodstock นะครับ Greenwich Village นะครับ เป็นแรงบันดาลใจของเขาที่ทำออกมาในรุ่นนี้เนี่ยแหละครับ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือการใช้งาน ตัวนี้รุ่นนี้ก็ให้สติกเกอร์มาเหมือนกัน ให้มา สอง แบบเลย คลาสสิกมากๆ นอกจากนั้นยังมีอะไรอีกบ้าง ตัวนี้นี่ผมแกะให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าต้องซื้อก่อนนะครับ น่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะที่กันชื้นนะครับ สาย Micro ยู เอส บี to เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า สำหรับเสียบนะครับ ฟังแบบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับ สายชาร์จเป็น Micro ยู เอส บี to ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็เสาส่งสัญญาณนะครับ สัญญาณเนี่ยแบบนี้นะฮะ อันนี้คือที่ปิดด้านหน้าของลำโพงนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็พกพาลำโพงพร้อมกับห้อยสายนี้ไปได้ทุกที่ทุกเวลาเลย ตัวลำโพงนะครับ รุ่นนี้นะครับใช้เป็นโลหะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงลำโพงออกเนาะ บริเวณตรงนี้นะครับเป็นหมุนปรับคลื่นวิทยุตามใจชอบเลยนะครับ ปุ่มควบคุมตรงนี้ก็ใช้แบบหมุนเหมือนกัน ซึ่งก็จะหมุนไปตามฟังก์ชันต่างๆนะครับ ผมจะเปิดบลูทูธ ผมก็เลื่อนไปบลูทูธ ไฟก็จะแสดงขึ้นมาบริเวณวงล้อ อ่า ถูกเชื่อมต่อบลูทูธและไฟก็จะขึ้นเป็นสีนี้ ขยับไป เอ ยู เอ็กซ์ ฟังจาก เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับ ไฟก็จะขึ้นเป็นสีแดง อ่ะ ขยับไปฟัง เอฟ เอ็ม แล้วก็ปรับ
เพราะนอกจากจะเป็นการกล่าวหารัฐบาลแล้ว
แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับก็เป็นเพิ่มลดเสียงปกติเนาะ ตรงนี้เป็นไฟสถานะนะครับ ไฟสถานะเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามฟังก์ชันต่างๆนะครับที่เราเปลี่ยนการใช้งาน ด้านหลังก็มีข้อมูลสินค้านะครับบอก แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นช่องขับเบส แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสายชาร์จ เป็น Micro ยู เอส บี นะฮะ ด้านล่างมีฐานนะครับที่เอาไว้วางได้นะครับ พกพาได้สะดวก โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็สามารถหิ้วอย่างนี้ได้อยู่แล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Wood นะครับ ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยเป็นแบบไม้เนาะ ไม่ใช่โลหะเหมือนตัว Metal ตัวนี้เนาะ เปิดมาปุ๊บ อ้าว เครื่องล่ะแฮ่อยู่เอาอันนี้ออกก่อนนะครับ อ่าเราก็จะเจอตัวเครื่องอยู่ข้างใน คล้ายๆกับตัว Metal ปกตินะครับ แต่ฐานวางด้านล่างเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะมี สี่ ด้านนะครับ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยจะคล้ายๆกับเคสของกล้องอ่ะ สามารถถอดได้นะ นี่ถอดได้ด้วยนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้งานละเอียดมากๆนะทำออกมาได้ดูดีมาก ดีไซน์ก็เหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่วัสดุที่ใช้ทำแค่นั้นเอง โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับลำโพง MUZEN OTR Metal ตัวนี้นะครับ หรือว่า Wood ก็ดีเนาะ เป็นลำโพงที่ทำงานได้ครอบคลุมนะครับ ทั้งการฟังเพลงแบบบลูทูธ การฟังเพลงแบบคลื่นวิทยุ รวมถึงการฟังผ่าน เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ที่เขาได้ให้อุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยนะครับ ยังเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านได้อีกด้วยนะ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังเป็นของสะสมได้ด้วย มีถึง เจ็ด สีเลยทีเดียว สนใจตัวไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ ขยับมาในอีกรุ่นหนึ่งนะครับ กับ MUZEN Utopia Wood รุ่นนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ไซส์ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ดีไซน์มันจะเป็นยังไง หน้าตามันจะแตกต่างไปจากรุ่นอื่นๆไหมนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวกล่องที่ให้มานะครับ คลาสสิกมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไง เปิดกล่องมา โอ้โห เปิดกล่องมาเจอลำโพงก่อนเลยนะครับ หน้าตานะครับคล้ายๆกับตัว Metal เลยนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นมา เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ เปิดเข้ามาก็เจอก่อนเลยนะ เป็นโปสการ์ดนะครับนะครับ ด้านในนะต้องเอาอันนี้ออก โอ้โห สาย Micro ยู เอส บี to ยู เอส บี นะครับ เอาไว้เสียบชาร์จแบตนะครับ เสารับสัญญาณกันชื้นนะครับ แล้วก็ได้ให้สาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า to เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มาเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นแคตตาล็อกแนะนำคู่มือการใช้งาน สติ๊กเกอร์นี่สวยงามมาก ผมชอบตรงนี้แหละสติ๊กเกอร์เนี่ยคือเขาจะมีธีมของเขาและตัวนี้ก็เป็นอีกธีมหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูดีไซน์ของลำโพง MUZEN Utopia Wood ตัวนี้กันบ้างดีกว่าเนาะมันใหญ่ขึ้นนะครับ ดูเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์แบบสมัยก่อน วัสดุที่ใช้เป็นไม้นะครับ งานละเอียดมากสวยงามมาก ตัวนี้มีสีเดียวนะครับ สีนี้ก็คือสี walnut wood ด้านล่างนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีฐานรองนะครับสี่ด้าน ปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ไฟบอกสถานะยังเหมือนเดิมนะฮะโลโก้แบรนด์ ปุ่ม volume ปรับฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็เหมือนเดิมใช้แบบหมุนเอานี่นะฮะ อยากจะฟังบลูทูธก็ได้ อยากจะฟัง เอฟ เอ็ม ก็ได้ หรืออยากจะฟังในฟังก์ชัน เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ลำโพงก็จะออกตรงนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่หมุนสำหรับปรับ เอฟ เอ็ม ต่างๆนะครับ แล้วสำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า แล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า อีกช่องหนึ่งนะครับ รวมเป็น สอง ช่อง แล้วก็มีปุ่ม pair นะครับ ซึ่งต้องกดตรงนี้แหละเวลาเราจะเชื่อมต่อบลูทูธเนาะ แล้วก็ Micro ยู เอส บี นะครับ เอาไว้เสียบชาร์จ ตรงนี้ก็เป็นที่ขับเบสนะฮะ คุณภาพเสียงเมื่อสักครู่นี้ที่เราฟังไปแล้วเนี่ย โดยรวมแล้วนะครับ เสียงเบสมีคุณภาพที่ดีขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็ยังเด่นในเรื่องของเสียงกลาง แล้วก็เสียงร้องที่ค่อนข้างชัด และมีเสียงที่ดังมากๆ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ การใช้งานของ ลำโพงในรุ่นของ MUZEN Utopia Wood ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงที่ดีทั้งดีไซน์แล้วก็คุณภาพของเสียง แล้วก็ยังทำงานได้ครอบคลุมเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้ด้วยอีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นวิทยุที่ออกแบบมาได้คลาสสิกใครที่ยังหลงรักนะครับในกลิ่นอายของวินเทจตัวนี้ก็ตอบโจทย์อย่างมากครับในตัวสุดท้ายนะครับรุ่นนี้ออกมาล่าสุดเลยนะครับกับ MUZEN Wild Mini นะครับซึ่งในรุ่นนี้ครับตัวกล่องนะครับดีไซน์เหมือนกระเป๋าใส่ยุทโธปกรณ์ของทหารเลยนะครับหรือใส่เอกสารสำคัญของในกองทัพนะครับดีไซน์ที่สุดยอดจริงๆนะเจ๋งมากๆสวยมากมีแบรนด์ MUZEN อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็การเปิดเนี่ยใช้เป็นแบบนี้นี่คล้ายๆกระเป๋าของทหารเลยอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมีสามสีนะครับสีแรกเนี่ยคือ Army Green นะครับสีเขียวแล้วก็สีที่สองคือ Yellow Khaki แต่สีที่เราเอามาเนี่ยนะครับคือสี Grey นะครับจะออกไปดำเทาๆนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยจะเป็นราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งจะต่างกับอีกสองตัวก็คือ สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้เนี่ยที่ต่างเพราะว่ามันให้กระเป๋าใบนี้มาเอาไว้ใส่ตัวลำโพงได้นะครับสายแบบนี้เอาไว้คล้องกับตัวลำโพงได้ราคาก็จะต่างกันนะครับทีนี้เรามาดูข้างในกันเลยครับตัวลำโพงเปิดมาก็เจอตัวลำโพงเลยก่อนจะไปถึงดีไซน์ผมอยากรู้ว่าอุปกรณ์ของแถมเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับเปิดมาปั๊บเราก็จะเจอซองกันชื้นก่อนเลยแล้วก็มีสาย Micro ยู เอส บี to ยู เอส บี เอาไว้เสียบชาร์จนะครับคู่มือการใช้งานแล้วก็อันนี้คือใบ contact นะครับเริ่มกันที่ดีไซน์นะครับเป็นโลหะผสมสังกะสีนะฮะวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยเป็นเกรดทหารด้วยทนทานแข็งแรงนะครับแล้วเขาบอกว่าตรีมในรุ่นนี้เนี่ยเป็นตรีมแบบทหารซึ่งด้านข้างนะครับก็จะเป็นปีพศที่ MUZEN เขาได้แรงบันดาลใจนะครับด้านใต้นะครับก็จะเป็นข้อมูลรหัสของสินค้านิดๆหน่อยๆอันนี้ก็เป็นชื่อรุ่นเนาะแล้วก็ volume ปุ่ม volume ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ตรงนี้เลยฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยนะฮะปุ่มไฟฉายนะครับซึ่งเวลาเราเข้าป่าเนี่ยสามารถส่องไฟฉายได้ตรงนี้ก็จะเป็นรูนะครับที่ทำขึ้นมาไว้สำหรับคล้องสายตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟนะครับเปิดบลูทูธนะครับแล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นการหมุนเพื่อเล่นเพลงถัดไปหรือเพลงก่อนหน้านี้ก็กดมาข้างหลังแบบนี้เสียงลำโพงก็จะออกทางด้านนี้เลยครับตรงนี้นะครับก็ต้องเปิดออกมานี่เป็นสายชาร์จ micro ยู เอส บี นะฮะตัวนี้แข็งแรงนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดู อ่าจะมีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับเป็นไฟกระพริบตรงนี้แล้วถ้าเราจะเปิดไฟครับง่ายๆกดลงไปอ่ากดอีกครั้งหนึ่งไฟก็จะลดแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นไฟกระพริบแน่นอนครับว่าตัวนี้นะครับแรงบันดาลใจที่เขาทำเนี่ยมาจากหลายๆสิ่งนะครับของนักเดินป่าหรือทหารไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป้เดินทางเข็มทิศหรือว่ากระบอกน้ำนะครับก็เป็นลำโพงที่ดีไซน์ได้แปลกใหม่โดยรวมแล้วเนี่ยคุณภาพเสียงก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในขนาดตัวเท่านี้ทั้งเรื่องของเสียงเบสกำลังดีแต่ก็จะไปเด่นในเรื่องของเสียงร้องแล้วก็เสียงกลาง range เสียงค่อนข้างกว้างมากคุณภาพเสียงก็จัดเต็มอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับสรุปแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าลำโพง MUZEN ทุกรุ่นเนี่ยล้วนมีตรีมแล้วก็ดีไซน์เฉพาะตัวซึ่งเป็นได้ทั้งลำโพงวิทยุ เอฟ เอ็ม เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะครับรวมถึงเป็นของสะสมได้ด้วยเป็นลำโพงที่ดีไซน์สวยที่สุดแล้วในตอนนี้คุณภาพเสียงก็ดีตั้งหากซื้อเอาไว้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้แฟนกันให้ได้นะครับหาซื้อได้แล้วครับที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น n ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช จะได้ไม่ต้องออกไปเสี่ยงโควิดกันนะครับ และช่วงนี้ครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ การ์ดอย่าตก แล้วพบกันใหม่ครับกับรายการร้อยล้านวิว คลิปนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ